ทำให้หน้าเด็กลงคือหลายคนสงสัยว่านุ้ยทำจมูกมาเหรอคะอะไร
โอ้โฮตายแล้วนุ้ยไม่ได้ทำนะคะถ้าเกิดเวลาจะทำก็ต้องให้หมอเป็นคนทำนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ค่ะนุ้ยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยค่ะ
ฟัน
จนแบบอ๋อแล้วก็ใช่คือช่วงนี้ดัดฟันถ้าเกิดใครติดตาม Instagram ก็จะรู้ว่า ดัดเป็นแบบ Invisalign อยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าไม่ใช่อะไรเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสวยนะคะเกี่ยวข้องกับว่าเรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นคุณหมอบอกว่าฟันล้มค่ะ
ก็เลยได้แบบหน้าเรียว
<laughs>
ก็เลยต้องดัด
ขึ้นจมูกเด้งขึ้นเยอะ
ใช่เพราะว่าเวลาดัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกินอะไรลำบากมันก็จะขี้เกียจกินประกอบกับว่าจริงๆตัวเราเองก็เหมือนกับว่าคือเวลาเขาจัดเนี่ยเขาก็จะจัดเหมือนกับเรียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ก็พยายามไปถามคุณหมออยู่เหมือนกันแต่อาจจะด้วยว่าน้ำหนักลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นปะ
ทั้งเต้นด้วยทั้ง จำกัดเกี่ยวกับ อาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะต้องลดให้สามีเราดูว่าเธอลดน้ำหนักได้ <laughs> ค่ะลงนะคะลงนะคะลงนะคะแล้วเขาก็ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ5โลแล้วใช่ใช่แล้วก็เขาก็ยังจะต้องพยายามต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ปอนลงไหมคะ พี่ปอนลงไหม มีเงินอัดฉีดให้ไหมคะ
คุณแม่เคยให้โลละล้านนะคะ ยังลดไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาเรทไหนไปสู้เรทของคุณแม่ปอนนะคะก็เลยคิดว่าใช้เรื่องสุขภาพละกันว่าเอาล่ะถ้าเกิดอยากอยู่กับลูกนานๆอยากวิ่งไล่ตามลูกให้ทันก็ ไป ดูแลสุขภาพ
จะได้ไม่เป็นเบาหวาน
จะได้ไม่เป็นเบาใช่เอาจริงๆคือมางานในวันนี้เนี่ยเหมาะกับนุ้ยมากเพราะว่าเป็นผู้ดูแลไม่ให้สามีเนี่ยก้าวขาข้ามเส้นไปแล้วเป็นเบาหวานเพราะว่าคือครอบครัวปอนเขามีประวัติทางพันธุกรรมว่ามีโอกาสที่จะเป็นคราวนี้ด้วยความที่พฤติกรรมของเขาแล้วก็ปัจจัยทุกอย่างที่วันนี้ทางอาจารย์เนี่ยได้มาบอกเนี่ยค่ะว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะเป็นเบาหวานปอนก็เป็นทั้งหมดเลย
มีอยู่ในนั้น
นะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมพฤติกรรมนะคะ ทุกอย่างก็คือใช่เพราะฉะนั้นนุ้ยก็เลยรู้สึกว่างานนี้เหมาะมากแล้วก็ได้ความรู้มากๆเลยก็คือพยายามที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่ก้าวข้ามเส้นแบ่งตรงนั้นไปว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามแบบช่วยกันอยู่เรื่องสุขภาพ
ไปติดตามได้ในเพจขายของไหมที่ทำเลย
รอยเรื่องเราโรค
ร้อยเรื่องอะไรนะ
ร้อยเรื่องโรคเบาหวาน 5432 สามารถไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เพจร้อยเรื่องโรคเบาหวานนะคะก็จะเป็นวันนี้อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าเวลาที่เราจะหาข้อมูลอะไรเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องได้รับความรู้อย่างถูกต้อง เป็นความรู้ที่ถูกต้องและชัดเจนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาแหล่งข้อมูลที่ปลอดภัยเอาไว้ในการติดตามนั่นเองค่ะ
แล้วถึงเรื่องโรงเรียนน้ำท่วมยังไงครับอัปเดตหน่อย
น้ำท่วม เป็นไงบ้าง
ค่ะ
ริมแม่น้ำ
น้ำมันขึ้นมากเลย
เหมือนบางปะกงค่ะน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง ใจอนง <laughs> ก็คงเลื่อนกระล่อนนะคะก็คือเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะคะก็ตาม น้ำทะเลหนุนคือก่อนหน้านั้นก็คือขึ้นไปแล้วนะคะที่ปอนบอกว่าข้อเท้าแต่ว่าขึ้นถึงเข่า นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือพื้นหอประชุมที่ปูก็ได้ลอยขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ ลงมาแล้วแล้วล่าสุดคือเมื่อน่าจะประมาณวันสองวันที่ผ่านมาน้ำทะเลหนุนอีกรอบที่ท่วมกันนะคะ ก็ได้เอ่อขึ้นมาอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือว่าตอนนี้ก็คือทางโรงเรียนก็คือรอให้ เอาให้เต็มที่
อืมซ่อมทีเดียว
นะคะใช่แล้วก็ซ่อมทีเดียว
ความเสียหายเยอะไหมคะ
ก็ความเสียหายก็พอสมควรค่ะพอสมควรแล้วก็นุ้ยว่าทั้งความอันเนี้ยเราก็ต้องมีการเหมือนกับซ่อมแซมแล้วก็ต้องมาคิดแผนกันว่าจะทำยังไงในปีต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนไหนน่าหนักสุดหอประชุมไหมหรือว่า
หอประชุมค่ะหอประชุมหนักสุดเลยค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้ริมแม่น้ำด้วยเพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยติดริมแม่น้ำพอน้ำท่วมปุ๊บแม่น้ำกับพื้นโรงเรียนก็คือเป็นผืนเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะก็เลยตรงนั้น
อันนี้ครั้งแรกเลยไหมคะ
อะไรครั้งแรกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนเนี่ยคือถมขึ้นมาเนี่ยให้สูงระดับเท่า
ท่วมครั้งแรก
น้ำท่วมปี54แล้วแสดงว่าปีนี้ท่วมมากกว่าปี54อีก ใช่ค่ะ
จริงๆเราก็เตรียมแผนมาป้องกันอะไรต่างๆไว้แล้วก็ไม่คิดว่าจะ
ไว้แล้วร่องน้องร่องน้ำทางระบายทุกอย่างถมขึ้นมาแล้วแต่ว่า ก็ยังท่วมใช
แต่โรงเรียนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิด
่
เปิดแล้ว
ยังไม่ได้เปิดค่ะพอดีว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุม ตอนที่ เหมือนกับทั้งประเทศเนี่ยประกาศว่าให้เปิด1พฤศจิกาแต่ก็จะขึ้นอยู่กับท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดนั้นๆจะเห็นชอบอย่างไรเผอิญว่า1พฤศจิกาเนี่ยท่านผู้ว่ายังไม่ให้เปิดแต่ว่าจะอนุญาตให้เปิดวันที่พรุ่งนี้ละค่ะ15พฤศจิกา
แล้วตอนนี้เปิดได้
ใช่
เอาไม่ได้
ไหมคะเปิดไม่ได้
เปิดได้เพราะว่า ท่วมไม่มาถึงอาคารเรียนค่ะอยู่แค่ตรงหอประชุมแล้วเราก็จัดการณบริเวณนั้นได้ใช่
คือไม่ต้องใช้พื้นไม่ใช่ต้องไม่ต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นด้วย
ใช่ ใช่ก็คือไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนั้นก็ยังอยู่อาคารเรียนได้อย่างปลอดภัยยังมีพื้นที่อื่นๆให้เด็กนักเรียนยังเรียนได้ใช่
น้องๆจะต้องมาเรียนแล้วเป็นไงคะเราเตรียมอะไรต่างๆไว้ยังไงบ้างคะ
อุ้ยโอ้โหเอาจริงๆนะคะเราเตรียมไว้ต้อนรับเด็กนักเรียนไว้อยู่แล้วเลยเวลคัมมาก ทั้งคุณครูทุกคนฉีดวัคซีนพนักงานทุกคนฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ในห้องเนี่ยก็จะมีเครื่องฆ่าเชื้ออยู่แล้วทุกห้องแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะก็จะต้องมีการเหมือนกับตรวจ ATK นะคะเราจะให้ตรวจอาทิตย์ละ2ครั้งก็คือวันอาทิตย์ก่อนมาเรียนแล้วก็วันอังคารตรวจทั้งต้นสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์ค่ะแล้วก็
ผู้ปกครองที่มา ส่งต้อง
ผู้ปกครองที่มาส่งก็จะมีการแบบว่าส่งอย่างเดียวไม่มีการมารออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการบอกประวัติการเดินทางประมาณเนี้ยค่ะใช่
เช็คข้อมูลละเอียด
ใช่เราก็จะมีการคัดกรองผ่านแอปพลิเคชันของเรามีอยู่แล้ว
แอบมีห่วงอะไรไหมคะในการแบบเปิดเรียนกันครั้ง
นุ้ย นุ้ยค่อนข้างมั่นใจกับโรงเรียนนุ้ยมากๆเลยนะเพราะว่าหนึ่งโชคดีที่ผู้ปกครองนุ้ยน่ารักไม่มีใครหรอกอยากเป็น
อืม
ทุกคนน่ะอยากให้ลูกได้มาเรียนที่โรงเรียนเพราะว่าการมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคือเด็กก็ได้เต็มๆจริงๆนะคะทุกคนก็เลยมีความพยายามในการที่จะดูแลครอบครัวตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองโรงเรียนก็เป็นอีกภาคส่วนหนึ่งที่เราก็คัดกรองทุกอย่างพนักงานทุกคนคุณครูทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่ว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดเกิดขึ้นหรือมีใครป่วยเป็นโควิดเกิดขึ้นระหว่างที่เราเปิดการเรียนการสอนแต่ว่าดูแล้วมาตรการทุกอย่างคือกันทุกสิ่งอย่างเลยค่ะค่อนข้างมั่นใจมากๆ
ค่ะค่ะพี่นุ่นคะขออีกเรื่องหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ
มีข่าวหนึ่งปะ
ค่ะ
มีข่าวหนึ่งแม่
อีกเรื่องหนึ่งมันเหมือนแบบมีเพจหนึ่งให้แบบคำใบ้ออกมาว่าเป็นพิธีกรที่ทำงานเป็นนักแสดง
ดาราชื่อดัง
ข่าวก่อนหน้านี้
ด้วย
อ๋อ
ทำงานแทรกแซงทีมงานรายการ
เคยเห็นข่าวไหม เปลี่ยนพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยคนก็โยง
แล้วก็มี
เออ
ว่าเป็น
คนตีความ
ข่าวนานแล้วพัก
พี่หนุ้ย
ว่าเป็นนุ้ย
อ๋อ
หนึ่ง
อยากชี้แจงอะไรไหมคะ
แทรกแซงใดๆ
แทรกแซงก็ไม่น่าจะชี้แจงเพราะว่าไม่น่าใช่นุ้ยแล้วก็คิดว่าเวลาการทำงานของ ผู้ใหญ่ในการตัดสินใจอะไรก็ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ ในส่วนของพิธีกรที่จะมีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะต้องชี้แจงอะไรในประเด็นนี้
จริงๆได้เห็นข่าวนี้มาบ้างไหม
เออมีคือจริงๆมีคนเคยบอกแต่บอกว่ามันไม่ใช่นุ้ยนะ
อืม
ใช่บอกว่าเออมีข่าวอย่างเงี้ยออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าเออเขาก็ทายเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่นุ้ยก็เพิ่งมาได้ยินตรงนี้ว่าอ๋อมีคนทายเป็นนุ้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็โดยส่วนตัวนุ้ยว่าอยู่วงการมา20ปีไม่เคยมีเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นนุ้ยที่จะทำให้มันเกิดขึ้น
จริงๆกลัวคนเข้าใจผิดไหมคะเพราะว่ามีบางคนใบ้ว่าเป็นเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ก็ ไม่เป็นไรอะค่ะมันก็คือถ้าเขาอยาก จะคิดว่าเป็นเราอยากจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเนาะแต่ความเป็นจริงเป็นยังไงเท่านั้นมากกว่าเพราะว่านุ้ยคงไม่สามารถที่จะให้อธิบายให้ใครแบบเข้าใจเราได้100%ถูกไหมไม่แน่ว่าเราพูดไปเขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แค่ว่าไม่เป็นไร
แต่เรื่องการทำงานอะไรต่างๆเราก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ผ่าน ใช่เราชัดเจนมาตลอดนะตั้งแต่อยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ เขาเรียกว่าตั้งใจทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใช่
คิดว่ากระทบกับชื่อเสียงอะไรของเราบ้าง
ไม่นะเพราะว่า ตัวนุ้ยนุ้ยว่าคือคุณผู้ชมเองก็ที่ติดตามนุ้ยเนาะที่รู้จักตัวนุ้ยเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีประวัติที่จะแบบว่า ทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตามแบบเบสิกเลยก็คือว่าเอ๊ะ ทำไมผู้บริหารต้องเชื่อ เชื่อคนคนนั้นก่อน ถ้าเกิดแบบ จะต้องเชื่อทุกคนอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ได้หรือเปล่า
กับทางทีมงานเบื้องหลังพี่นุ้ยมีความสนิทสนมกัน
ก็โดยปกติก็คือพูดคุยกันปกตินะคะไม่นุ้ยยังไม่มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้วใช่ใช่
ยืนยันว่าไม่ใช่เรา
ไม่น่า จะยังไงอ่ะรู้จะไปทำอะไรให้ใครเขาจะเชื่อนุ้ยเหรอ
ไม่ได้มี power ถึงขั้นแบบสั่งเปลี่ยนใครได้
โอ้โห
สับเปลี่ยนแนะนำคนนั้นคนนี้เอาคนนี้ออกคนนั้นเข้า
แม่ถ้ามี power อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะทำในหลายๆสิ่งเลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะนุ้ยว่าไม่น่าเกี่ยวกันเป็นแบบผู้มีอิทธิพลอย่างเงี้ยเหรอ ตายละอยากมีจังเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะไม่มีเนาะไม่เอาเนาะไม่เอาค่ะไม่มีค่ะ
แม่ เวทีนางสาวไทยจะกลับมาแล้วยังไงคะอยากให้พูดถึงหน่อยค่ะเวที
โอ้โหทางเราขอบคุณสำหรับคำถาม ถามคำถามนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะคะก็จริงๆนุ้ยก็ภูมิใจนะคะเพราะโดยส่วนตัวเองเนี่ยนุ้ยก็ภูมิใจในการรับตำแหน่งนางสาวไทยแล้วก็ภูมิใจทุกๆครั้งที่เวทีการประกวดเนี่ยได้มีการคัดเลือกสาวงามที่เป็นตัวแทน
ค่ะ
นะคะของหญิงไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจแน่นอนที่ว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เอาใจช่วยแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปีนี้มีบทบาทอะไรพิเศษไหมคะมีแบบว่ามีการติดต่อมาบ้างหรือยัง
ยังนะคะยังนะคะแต่ว่าถ้าเกิดติดต่อมานุ้ยเองก็ยินดีพร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ่ะพี่นุ้ยอีกพูดถึงนางงามแล้วพี่นิรินทร์ไม่เชื่อว่าเราเป็นนางงามอะค่ะ
หลานหลานไม่เชื่อ
ทำไมอะคะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นดาว TikTok มากกว่าแม่ยังไง
มงกุฎก็ไม่ยืนยันไม่ได้หรอ
ตอนเนี้ยเจอนิลินอ่ะนิลินยังบอกว่าอานุ้ยอานุ้ยมาถ่าย TikTok กันอยู่เลยอ่ะ ไม่ต้องนิลินหรอกลูกยังบอกเลยบอกว่ามงกุฎเนี้ยได้มาจากมิส TikTok ใช่ไหมอ่ะ ลูกยังคิดอย่างนั้นอยู่เลยอ่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะลบล้างความคิดของลูกได้ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่า แล้วดาแล้วพี่แม่เคยเรียบร้อยนะ อะไรอย่างเงี้ย
แม่เคยมีตำแหน่ง
แม่เคยมีตำแหน่งนะอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอแบบวันนั้นที่โพสต์ให้นิรินทร์ดูไปแล้วพอเจอหลังจากนั้นหลานว่ายังไงบ้าง
ก็นิลินก็บอกว่าเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เออ
เชื่อแล้วว่าความสวยน่าจะแยกกัน <laughs> ความสวยน่าจะแยกกับความขำ
เออ
<laughs> ก็คือเขาก็บอกว่าอ๋ออานุ้ยเป็นคนตลก
อืม
ประมาณนี้ใช
ตอนแรก่ที่หลานบอกว่าตลกแบบเป็นนางงามตรงไหนอะตกใจไหม
เออ ก็แบบ คุณพระ โอเคละ
เออ
เราท่าทางน่าจะใช่จริงๆแหละเราก็ต้องยอมรับตรงนั้น
เสียงนิรินคือโปรเจกต์แบบตรงไหน
ตรงไหนอ่ะแล้วแบบไม่รู้ได้ไงอ่ะอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่เชื่อเบอร์แรงเหรอ
ไม่เชื่อเบอร์แรงแล้วก็ เราก็เข้าใจหลานได้ว่าจริง จริงดั่งคำที่หลานพูดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องไปงัดมา
ใช่เราก็เลยต้องงัดหลักฐานเวลาเราทำอะไรเราต้องมีหลักฐานมาแสดงชี้ชัดจ้ะ
ซึ่งไม่ได้เอามาใส่นานหรือยังตั้งแต่พอนิรินเอามาพูด
ไม่หูก็น่าจะ10 กว่าปีเลยค่ะ
ได้เอามาใส่อีกครั้งพอนิริน
ใช่ได้เอามาใส่อีกครั้งให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกครั้งเพราะนิรินเลยเพราะปกติก็แบบเราหาโอกาสที่จะใส่แบบไม่ได้ไงใช่ไหมเราก็เอาล่ะเราต้องยืนยันมีหลักฐานเพราะพูดลอยๆอ่ะถ้าพูดไปหลานไม่เชื่อแน่นอนถูกไหมเพราะภาพที่ประจักษ์กับประวัติที่ได้เจอ หลานก็คงแบบว่า ใช่เหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบมีการยืนยันด้วยหลักฐานหลานก็เชื่อใช่
ตอนนี้ก็มีแบบคนเล่น TikTok ไปด้วยแล้วเป็นมีรีน
ใช่ทุกครั้ง เมื่อวานเจอนิรินยังบอกอ่ะนุ้ยมาเพลงอะไรดี
อืม
นี่
เราต้องมีการนัดกันก่อนไหมคะแต่ละวีคทำการบ้านมา
ต้องมีว่าถ้าเกิดเราจะได้เจอกันเราจะต้องแบบว่ามีการแบบว่าซ้อมว่าเราจะเต้นเพลงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ชวนลูกสาวมาเข้าวงการด้วยยังคะ
ลูกสาวบอกว่าลูกสาวได้แต่นั่งขำกับคลิปของแม่ ระดาบอกว่าระดาชอบคลิปตลกของแม่อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
แต่ไม่ได้มาสายตลก
ไม่เอาระดาบอกว่าระดาเขินยังเขินอยู่ใช่
แม้ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นางงามคิดไงกับ Real Size Beauty ค่ะแม่
นุ้ยภูมิใจมาก นุ้ยพูดจริงๆเพราะว่า เขา คือน้องเขามีความแบบ มั่นใจแล้วนุ้ยรู้สึกว่าการที่ Real Size Beauty เนี่ยมันออกมาคือความสวยเนี่ยสวย ใครล่ะจะบอกว่าอันนี้สวยมากอันนี้สวยน้อยหรืออะไรที่คือความสวยที่บอกว่าเป็นความสวยแบบ ทุกอย่างจบอยู่ในคำว่าสวยอะไรเงี้ยนุ้ยว่าความสวยมันมีมิติหลายอย่าง ที่เราสามารถที่จะสวยได้ในแบบฉบับของตัวเองแล้วนุ้ยก็ชอบที่น้องเขาสร้างเทรนด์นี้ น้องแอนชิลีสร้างเทรนด์เนี้ยให้เกิดขึ้นในสังคมเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีแบบความสวยเหมือนแบบเราไม่รูปร่างเราหรือ DNA เราไม่สามารถที่จะแบบเป็นแบบคนคนนี้ได้อะแต่เราก็สวยได้แล้วนุ้ยชอบตรงที่สวยจากภายใน สวยจากความคิดตรงเนี้ยมันเป็นความสวยที่ยั่งยืนกว่า
เอามงไปค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอนานเยอะ